สวัสดีครับ พบกับผมช่างปอนนะครับกำเงินมา3 ล้านบาทนะครับ คุณลูกค้าจะได้บ้านทรงนี้เลย เป็นทรงปั้นหยายกพื้นบันได5ขั้นนะครับ แบบนี้นะครับ4ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูฟังก์ชันและรายละเอียดการทำงานนะครับ เสาด้านหน้า3ต้นแล้วก็ตรงมุมหน้าบ้านนะครับ เราปูด้วยหินกาบสีดำแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรา ทาสีเคลือบเงาอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้กำลังปรับพื้นเทรอบบ้านนะครับ ขึ้นมาบันได5ขั้นนะครับ ก็จะเป็นมานั่งซ้ายขวานะครับ หลังนี้ต้องบอกว่าห้องโถงใหญ่มาก โจทย์ของลูกค้าคือเน้นห้องโถงใหญ่ไม่มีเสาตรงกลางนะครับ นี่คือผลงานที่เราทำให้ลูกค้านะทุกคน ผลงานสวยๆอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูห้องนอนที่1นะครับ ห้องนอนที่1กระเบื้องปูพื้นเป็น60 คูณ 120แบบนี้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ห้องน้ำในตัว ห้องนอนที่2ก็กระเบื้อง60 คูณ 120เหมือนกันนะครับ หลังนี้นะ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็หล่อเคาน์เตอร์ติดบาน แล้วปูกระเบื้องให้ลูกค้าถึงฝ้าเพดานเลยนะครับ แบบนี้นะครับ งานผนังเราฝังบล็อกแอร์ให้นะครับแล้ว skim coat ผนังให้เนียนๆแบบนี้นะครับ นี่ยังไม่ได้ทาสีจริงนะครับ แค่รองพื้นไว้นะ ก็แบบงานสวยมาก ตรงนี้ก็คือห้องน้ำภายแบบใช้รวมนะครับสำหรับแขกแล้วก็มาเข้าห้องน้ำตรงนี้นะครับ ห้องน้ำโดยรวมนะครับ โล่งครับต้องบอกว่าโล่งรับลมดีมากครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ3 เมตร 50 คูณ 4 เมตรนะครับ ห้องนี้นะ ผมไม่ได้พาเดินเข้าไปชมนะครับ เนื่องจากไม่ได้ถอดรองเท้านะครับ เท้าเป็นแผลนะ ก็เดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูให้นะครับ แบบนี้นะครับ ลมเข้าดีมาก แล้วก็ห้องนี้นะครับ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว เป็นห้องมุกหน้าบ้านนะครับ กระเบื้อง60 คูณ 120นะครับ ตัวห้อง สวยๆครับ ผนัง skim coat ขัดอย่างดีครับ งานประณีตงานฝีมือนะครับ งานฝีมือนะ หลายคนถามเรารับสร้างที่ไหนบ้าง เรารับสร้างเกือบทั่วประเทศไทยนะครับ เกือบทั่วประเทศไทย ใครสนใจสร้างบ้าน 065-554-6583 นะครับ โทรหาช่างปอนโดยตรงเลยนะครับ แล้วผมช่างปอนจะเข้าไปดูหน้างานกับคุณครับ โอเคครับ หวานเจี๊ยบ